สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนนาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคสโตรกกัน สโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมอง คือภาวะสมองขาดเลือดที่เกิดจากหลอดเลือดสมอง ตีบ อุดตัน หรือแตก อาการเส้นเลือดในสมองตีบทำให้เลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงสมองได้ ทำให้สมองสูญเสียการทำหน้าที่จนเกิดอาการร้ายแรง โรคสโตรกมี 3 ประเภท 1. สโตรกชนิดขาดเลือด เกิดจากการที่หลอดเลือดในสมองอุดตัน ทำให้เลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงสมองได้ 2. สโตรกชนิดเลือดออก เกิดจากการแตกของหลอดเลือดในสมอง ทำให้เลือดรั่วออกและทำลายเนื้อสมอง 3. สโตรกชั่วคราว เป็นสโตรกที่เกิดขึ้นชั่วคราว และอาการจะหายไปในไม่กี่ชั่วโมง แม้ว่าจะไม่รุนแรงเท่าสโตรกปกติ แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีโอกาสเกิดสโตรกในอนาคต อาการของโรคสโตรกจะมีอาการพูดหรือเข้าใจภาษาลำบาก การเคลื่อนไหวผิดปกติ แขนขาอ่อนแรง หรือเป็นอัมพาต วิงเวียนศีรษะหรือเสียการทรงตัว ผู้ป่วยที่มีอาการดังนี้ต้องเข้าไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา หากผู้ป่วยไม่เข้าทำการรักษา อาจทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตถึงขั้นเสียชีวิต ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าสาเหตุของโรคสโตรกเกิดจากอะไร ต้องติดตามใน EP ถัดไปนะคะ